ตอนนี้กำลังโหวตอยู่ที่ห้องโชว์เคสรูปธรรมการสร้างเสริมสุขภาวะชุมชนค่ะ เราจะพาท่านไปดู 2 นวัตกรรมในห้องโชว์เคสรูปธรรมการสร้างเสริมสุขภาวะชุมชนที่เกิดขึ้นที่นี่กันค่ะ
เป็นกำลัง
ค่ะก็ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลบางคนทีนะคะ จะเป็นในส่วนของการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนพิการค่ะ เนื่องจากว่าเราอยากให้ทุกคนในสังคมอะค่ะช่วยเหลือกันเองก่อนนะคะ แล้วเขาเนี่ยสามารถยืนหยัดด้วยคุณภาพของเขาเอง สามารถสร้างรายได้นะคะ ให้เขาเนี่ยได้มาทำงานในพื้นที่นะคะ โดยที่เขาไม่ต้องไปทำงานนอกพื้นที่ค่ะ แต่เขาได้รับงานการจ้างงานโดยตรงจากบริษัทเอกชนค่ะ โดยการทำงานของเรานะคะ เราเนี่ยได้โอกาสจากสสสค่ะ ที่เปิดให้เราเนี่ยได้มีโอกาสรู้ถึงช่องทางสารงานจากหน่วยงานภายนอกนะคะนั่นเป็นจากการที่เขาต้องเป็นผู้รับนะคะ สู่การเป็นผู้ให้ให้กับชุมชนค่ะ ทุกภาคส่วนค่ะได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ เข้ามาช่วยกันออกแบบงานค่ะ ว่างานใดที่จะสามารถให้คนพิการเนี่ยได้เข้ามาทำงานได้อย่างเหมาะสมนะคะ เราก็เลยมีการสร้างอาชีพพวกนี้ขึ้นมาเพื่อให้เขาเนี่ยค่ะ สามารถทำงานได้แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนภายนอกทำให้ลดปริมาณการที่เขาจะก้าวเป็นคนพิการเนี่ยลดน้อยลงค่ะ
นอกจากนวัตกรรมเมืองแห่งโอกาสของคนพิการตำบลบางคนทีแล้ว ยังมีนวัตกรรมของตำบลธาตุทอง ที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจในห้องโชว์เคสรูปธรรมการสร้างเสริมสุขภาวะชุมชนแห่งนี้ค่ะ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราทำตรงนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาเกิดเรื่องไฟป่าค่ะ อยู่ในพื้นที่ แล้วเราไม่รู้ว่าไฟเกิดขึ้นยังไง เกิดที่ไหน เราก็เลยจับมือร่วมกันทั้ง 9 อบทค่ะ แต่ก่อนเนี่ยถ้าไฟขึ้นแต่ละทีดับเป็น 2-3 วัน แต่เดี๋ยวนี้มีเครือข่ายนี่ก็นับชั่วโมงได้ค่ะ จะไม่เกิน 6 ชั่วโมง หรือถ้ายาวสุดก็ไม่เกิน 12 ชั่วโมงค่ะ เรามีกลุ่มไลน์เรามีจิตอาสาป่าชุมชน มีคณะกรรมการป่าชุมชนค่ะ แล้วในเขตพื้นที่ของเราก็มีองค์กรภาคเอกชนเข้ามาร่วมด้วย จากที่เราทำแบบว่าคิด แค่คนเดียว คิดในส่วนของเทศบาลค่ะ พอมีงานตรงนี้ของสสสเข้ามาเราก็คือผู้นำ4องค์กรหลักค่ะ เรามาคุยร่วมกันทำไมเราไม่รณรงค์ชวนคนในพื้นที่ตระหนักรู้สึกที่จะรักหวงแหนป่าของตัวเอง เพราะว่าคนที่ได้ใช้ประโยชน์จริงๆ คือคนในชุมชนค่ะ เราก็เรียนรู้ตรงนั้นแล้วก็ทำเป็นคณะกรรมการร่วมจัดทำเป็นคณะกรรมการป่าชุมชนค่ะ แล้วพระอาจารย์ไพศาลนะคะคือที่พึ่งจิตใจของเราที่ทำให้เรามาทำตรงนี้ เรา รักในธรรมชาติป่าคือหมายถึงว่าเหมือนชีวิตป่าคือ ธรรมะเนาะปลูกธรรมะปลูกธรรมชาติก็คือพื้นที่ป่าทุกอย่างเปลี่ยนที่เราค่ะถ้าเราทำแล้วมันดีแล้วค่ะ ขุดมันให้เหลือเงา เฮ็ดเถ่าให้จงไว้ ไม่แห่งจังเฮ็ดฟื้นความยั่งยืนจะตามมา
นอกจาก2นวัตกรรมนี้ยังมีผลงานรูปธรรมของอีกหลายพื้นที่ที่ท่านสามารถนำไปต่อยอดในพื้นที่ได้ค่ะ ซึ่งท่านสามารถรับชมได้ทางช่องทางนี้ค่ะ